ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับเลขเด็ดพ่อเต็งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เลขไม่เข้าเลยนะครับ หลุดเป็นว่าเล่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาดู เป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบ ก็ผมก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้านะครับ พอทำย้อนหลังนี่มันก็เดินดีนะครับ พอ ใช้งานจริงก็ ไปคนละเรื่องเลย ครับมาดูวันนี้จะมีสูตรเด่นบน 2 สูตรนะครับ ก็สูตรแรกนะครับ เราใช้ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับ เราไปดูกันครับ5บวก5ได้0ครับ0บวก5ได้5 5บวก2ได้7ครับ สูตรแรกนี้เป็นเด่นตัวเดียวนะครับ ได้เลข7ก็งวดต่อมาครับออก377ครับเลข7เข้านะครับ งวดต่อมาครับ8บวก4ได้12ครับได้เลข2 2บวก5ได้7 7บวก2คงที่ครับได้เลข9ครับ ก็ รางวัลงวดต่อมาครับ ออก894ครับ9เข้านะครับ งวดต่อมาครับ8บวก1ได้9ครับ9บวก5ได้14 4บวก2คงที่ครับได้เลข6ครับ ก็ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก563นะครับเลข6เข้านะครับ งวดต่อมาครับ7บวก5ได้12ครับ2บวก3ได้5 5บวก2คงที่ครับได้เลข7ครับ ผลรางวัลงวดต่อมาครับออก8เอ้ย6 8 7นะครับเลข7เข้านะครับ งวดต่อมาครับ6บวก6เป็น12ครับได้เลข2 2บวก3ก็ได้เลข5ครับ5บวก2คงที่ครับได้เลข7ครับ ผลรางวัลออก227นะครับเลข7เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดล่าสุดนี้ครับ2บวก6ได้8นะครับ8บวก8เป็น16นะครับ6บวก2คงที่ครับก็ได้เลข8ครับ จะมาหรือเปล่านะครับ เป็นเด่นตัวเดียวนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งที่ใช้ประกบกันนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ หลัก พันสองครั้ง บวกด้วย6คงที่นะครับ มาดูครับ 8 2 ครั้งได้ 16 ครับ 6 บวก 5 ได้ 11 ครับ ได้เลข 1 ครับ 1 บวก 6 คงที่ครับ ได้เลข 7 นะครับ ส่วนนี้เราบวกเพิ่มไป 2 แต้มนะครับ ได้ 7 กับ 9 ครับ ก็ผลรางวัลออก 377 นะครับ เลข 7 เข้านะครับ งวดต่อมาครับ 8 บวก 4 ได้ 12 ครับ เอาไม่ใช่ครับ <laughs> ผิดสูตร ทำไมครับ หลักหมื่นนะครับ หมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันสองครั้งนะครับ 4 บวก 7 2 ครั้งได้ 14 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 6 คงที่ครับ ได้ 14 ครับ ตัวแรกเลข 4 ครับ บวกเพิ่มไป 2 แต้มครับ ได้เลข 6 นะครับ ผลรางวัลออก 894 ครับ เลข 4 เข้านะครับ ประกบชุดเข้านะครับ 94 งวดต่อมาครับ 1 บวก 8 2 ครั้งได้ 16 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 6 คงที่ครับ ได้เลข 3 ครับ 3 บวกเพิ่ม 2 แต้มครับ ได้เลข 5 ผลรางวัลออก 563 นะครับ ก็ประกบชุดเข้านะครับ 63 นะครับ งวดต่อมาครับ 7 ของ 2 ครั้งได้ 14 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 6 ได้ 15 ครับ ตัวแรกได้เลข 5 ครับ บวกเพิ่มไป 2 แต้มได้เลข 7 นะครับ ก็วันนี้ชนที่ 7 เลข 7 นะครับ ประกบชุดไม่เข้านะครับ แต่ว่ามาตัวชนนะครับ งวดต่อมาครับ 9 2 ครั้งได้ 18 8 บวก 6 ได้ 14 4 บวก 6 คงที่ครับ ก็ได้เลข 0 บวกเพิ่ม 2 แต้มก็ได้เลข 2 นะครับ ผลรางวัลออก 227 นะครับ ประกบชุดเข้านะครับ 7227 มาดูงวดล่าสุดนี้ครับ 6 3 18 6 4 24 ครับ ได้เลข 4 ครับ บวกเพิ่ม 2 แต้มก็ได้เลข 6 นะครับ เราก็จะได้ชุดที่ 84 กับ 86 นะครับ ประจำวันที่ งวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ 2/05/68 นะครับ ก็ได้ 2 ชุดนะครับ 84 กับ 64 ถ้าเดินต่อนะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็ลองไปจับตัวอื่นดูก็ได้นะครับ อันนี้เด่นตัวเดียวครับ เดินดีอยู่ครับ ก็ที่ทำมาย้อนหลังครับมันเข้าตลอดครับ เพราะว่าใช้พอถึงเวลาใช้จริงก็ ไม่มาก็ได้ครับ ดูไว้เป็นแนวทางครับเผื่อชอบครับ งวดที่แล้วผมก็ทำได้อะไรนะ8กับ84 86หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ ก็ไม่มาครับไปออก27เฉยเลย ก็วันนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้าชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ ดูเพื่อความบันเทิงไปครับ ก็ขอโชคดีครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ